โห มีด้วยเหรอ
อะไรเงี้ย
ก่อน
จริงนะ มา เนี่ย เนี่ยไม่ใช่เราดูดิ มันเยอะขนาดไหนอะ เดี๋ยว อันนี้น่าจะไม่ได้กินอะ ดูทำแค่เดียวดู คิดว่าอันนี้คืออะไร คล้ายๆทากี้